กันแบบ
ครบเซตขนาดนี้
ค่ะครบเซต
ใช่ครับ
อ่ะพอแล้ว
ยังไม่ไปไหน โอเค
อ่ะวันนี้ถือว่าเป็นน่าจะเป็นวันดีเลยที่ได้เห็นคู่พี่น้องมากันแบบว่าเราออกงานพร้อมกันเป็นยังไงบ้างครับวันนี้กับงานนี้
ครับ ครับ ดีครับ เป็นเกียรติมากที่อ่าได้ร่วมงานกับ Tatler อีกครั้งหนึ่งนะครับอ่าปีที่แล้วเนี่ยเราก็ได้มาขึ้นเวทีใน
ครับ
Tatler Best เหมือนกันในฐานะศิลปิน แล้วก็ได้เรียนรู้หลาย ๆ อย่าง ปีนี้ก็เลยกลับมาเป็น Creator สำหรับ Halftime Show วันนี้นะครับภูมิใจมาก ๆ ที่ได้นำเสนอสิ่งที่มันไปในทิศทางเดียวกับรางวัลที่จะมอบให้อ่าทุกสาขาก็คือ Restaurant Bar แล้วก็โรงแรมนะครับ
ใช่ค่ะ นอกจากโชว์นะคะ พวกเราก็มีช่วยกันคิดโชว์ แล้วก็รวมถึงโชว์พิเศษกับน้องต้าห์อู๋เนี่ย ถือเป็นครั้งแรกเลยที่ Trio ได้ร่วมงานกับน้องต้าห์อู๋ จะบอกว่าน้องเก่งมาก ๆ อยากให้ใครอยู่เนี่ยต้องรอชมเลยค่ะ เพราะว่าโชว์พิเศษมากเลย Half Time Show
เป็นยังไงบ้างครับวันนี้ถือว่ามาร่วมร้องเหมือนกันปะครับ
ใช่ วันนี้ on stage นะคะ ก็อย่างที่บอกไว้เตรียมโชว์มาแล้ว แล้วก็ที่สำคัญร้อยเรียงเป็นแบบหลายรสชาตินะ ไม่ใช่แค่ Trio อย่างเดียว มี element ของ อุ๊ย บอกได้หรือเปล่า <chuckles>
ถ้าบอกได้คือคืออย่างว่านะดนตรีมันสามารถเกิดขึ้นกับอะไรก็ได้
ใช่
สมมติเรามีไมโครโฟนก็ทำให้เป็นดนตรีได้ใช่ไหมครับ
อาใช่
เรากำลังพูดถึงอ่าร้านอาหารบาร์แล้วก็โรงแรมเนี่ยเราก็จะเอาสิ่งที่จับต้องได้ในร้านอาหารในบาร์ในโรงแรมเนี่ยเอามาสร้างเป็นเสียงเพลงนะครับร่ว่มกับ
อืมใช
Trio ไปพร้อมๆกัน แล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งที่สนุกมากคือ Time Soul Percussion
อืม ใช
นะครับซึ่งเป็น percussion group ที่เล่นได้สนุกสนานมากๆนะมันมีความมีความเป็นศิลปะ
่
มีความเป็นป๊อปมีความเป็นแดนซ์อ่าอยู่ใน สิบห้า นาทีที่จะเป็น half time show วันนี้ดังนั้นอ่าดีใจครับที่ได้เอาความ creative มาใส่ในในในงานในงานนี้ครับ
ค่ะ
แต่ละคนตื่นเต้นกันไหมครับเพราะว่านานๆทีอย่างเราเองอะแบบจะได้เห็นแบบเป็นการรวมวงของเราแล้วก็ได้มาแสดงกันแบบจริงจังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สร้างเซอร์ไพรส์กับงาน
ค่ะ
โอ๊ย งาน Tatler เราภูมิใจอยู่แล้วค่ะ อย่างที่บอกว่าแบบ คิดถึง Tatler นะ เราก็มีความภูมิใจที่ได้เล่นงาน เพราะว่าอย่างดูแขกที่มาเนี่ยมาเยอะมากหลาย
จาก
จากหลากหลายประเทศถือว่าเป็นค่ล้าย
หลายประเทศใช
ๆ กับตัวแทนชาวไทยนะ
อืมใช่
คน
ตื่นเต้นทุกครั้งนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้มาตื่นเต้นเฉย ๆ เรามามอบความสนุกให้นะคะ วันนี้ก็เต็มที่ แล้วก็วันนี้โชว์ Trio เนี่ย ถ้าใครไม่ได้ดูหลายปีแล้วเนี่ย ครั้งนี้ได้ดูแบบจุใจแน่นอน แล้วก็สนุกมาก ๆ นะคะ ยังไงก็รอติดตามชมกัน
มันจะมีเซอร์ไพรส์ความพิเศษยังไงบ้างคะเพราะว่าเรา
แสดงว่า
อุ๊ย
ห่างหายกันเป็นนิดนึงอาจจะมีแบบ
ถ้าถ้าพูดแล้วจะไม่เซอร์ไพรส์อะสิ
เออ
แต่
แต่
อาจจะแบบ
แย้มๆหน่อยได้แย้มๆหน่อยได้
ก็คือแบบ
spoil
พร้อมเต้นหรือเปล่าล่ะเออ
พร้อมเต้นหรือเปล่า
เออ
อ่า
<laughs>
แต่นึกถึงวงเราก็จะนึกถึงเครื่องดนตรีอะไรอย่าง
เครื่องดนตรี
ใช่ แต่ไม่ เราไม่ได้มาแบบว่า
งี้
แบบมานิ่ง ๆ มาขรึม
อา
ๆ ไม่ วันนี้เรามา ให้ทุกคนได้ขยับตัวกัน
วันนี้ขนอะไรให้หายคิดถึงบ้างครับสำหรับเพลงที่จะนำมาฝากในงานนี้
อ่าถ้าเรายังนึกภาพดนตรีคลาสสิกกับน้องต้าอู่ไม่ออกนะฮะวันนี้จะได้เห็นว่ามันอยู่ด้วยกันได้ยังไงนะครับถ้ายังนึกภาพดนตรีกับกะละมังกับแก้วกับอ่าอะไรนะจานชามต่างๆเนี่ยมันมาอยู่ด้วยกันได้ยังไงวันนี้จะได้เห็นเราจะได้เห็นดนตรีที่อยู่กับทุก hospitality นะครับทั้งโรงแรม่บาร์แล้วก็ร้านอาหารนะครับ
ใช แล้วก็ curate มาเพื่องานนี้โดยเฉพาะนะคะ
ใช่ จริงเราไม่ได้ไปไหนนะ เราอยู่กันอย่างนี้สามคนเราเดินทางแสดงตลอดจะไม่ได้มาทักทายพี่ๆ
เราอยู่ตลอด
แต่แค่แบบไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้เป็นแบบ
สื่อมากก็
ใช
สาธารณะอะไรอย่างงี้
ใช่ไม่
่
ใช่ไหม
สาธารณะ ปิดตัว
ๆ
ปิดตัว
งานปิดงานปิด
วันนี้เปิดตัว
<laughs> งาน
งานปิด
เออ
ปิด
แต่จริงๆก็คือยังทำ
<chuckles>
ทำตลอด
เพลงทำวงด้วยกันอยู่ตลอดเลยเหรอครับ
ใช่ก็ไปแสดงมาหลายที่ทั่วโลก
ใช่ค่ะ
ค่อย ๆ ไปเรื่อย ๆ ตอนนี้ก็ต้องกลับมาที่บ้านเรานะคะ แล้วก็เอาความสุขมาให้คนไทยเหมือนเดิม
อันนี้ขออนุญาตถามต้องปรับเปลี่ยนตามยุคสมัย วาย ทู เค หรืออะไรเงี้ยเข้ากับปัจจุบันเพราะว่าหลายๆคนแบบ
อ๋อ
อย่างเด็กรุ่นใหม่ๆอาจจะยังไม่นี่ไงแต่เราวันนี้ต้องแบบให้มันเข้ากับสถานการณ์หรือปัจจุบันอะไรเงี้ย
หลายๆเจนอาจจะแบบเออ
ใช่ อุ๊ย แต่ว่า วาย ทู เค มัน comeback แล้วนะ เออ
เออ
<chuckles> เป็น กลายเป็น in trend แล้วอีกรอบหนึ่ง
อืมใช่
ใช่สมัยนู้นเพลง
ไม่
เพลงบรรเลงคนอาจจะรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย มันแปลกใช่ไหมแต่ตอนเนี้ย
ใช่เพราะมันมีแค่ไม่กี่วง
ตอนนี้
ตอนนี้ทุกคน
อาจจะ
ไม่แปลกแล้วนะ
ฟังหมดแล้ว
ไม่จริงเด็ก gen ใหม่เขาค่อนข้างที่จะเปิดกว้างมากๆเขาฟังเพลงทุกทุกแนวมันไม่มีแบบ
ใช่
ใช่
ขาร็อกขาขาแจ๊สขาอะไรแล้วมันมีทุกขาอยู่ด้วยกันในคนคนเดียว
ใช
ดังนั้นมั่นเป็นเวลาที่ดีมากที่อ่ารุ่นใหญ่อย่างเรานะครับจะมีพื้นที่เล็กๆให้ให้ gen ใหม่ก็ได้ฟัง
รุ่นใหญ่ ไม่เลยเกิดทัน
เกิดทันก็คือ
กันบ้าง
ตั้ง
เก้า
ใช่ไหมฮะ
เขาเรียกว่าตั้งแต่เล็กจนโตโตมาด้วยกันน่ะแหละ
ศูนย์นะเออ <chuckles>
ใช่ ก็คือดูพัฒนาการไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
วิวัฒนาการ
คือตั้งแต่ผมดำเป็นผมขาวแล้วเนี่ย
เออ
ไม่เลยเลยยังหล่อเหมือนเดิม
แฟชั่นแฟชั่น
<chuckles>
<chuckles>
ค่ะอันไหนๆมารวมตัววงแล้วขายงานสักหน่อยแล้วก็ฝากถึงงานนี้เผื่อแบบใครไปติดตามหรืออยากจะอะไรอย่างเงี้ยเผื่อจะได้
ค่ะ
คิดถึงวงเราอ่ะ
ได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ย
ได้เลยค่ะ
ค่ะ
ครับ
VTrio นะคะ ก็ติดตามได้ทางเฟซบุ๊กนะคะ VTrio แล้วก็ ไอ จี VTrio Band นะคะ แล้วก็ช่องยูทูบด้วยนะคะ เรายังมีแบบงาน เอ่อ ผลงานออกมาตลอด ตอนนี้มีอยู่ในซีซันของ Music is is Everywhere นะคะ แล้วก็ VTrio and Friends ที่เราไป เอ่อ จะไปจอยกับเพื่อนศิลปินต่าง ๆ นะคะ ก็รอติดตามกัน ใช่ จริง ๆเรามีแบบเล็ก
ใช่ครับ
ๆ ออกมาตลอด
เออ
ไม่กำลังกำลังอยู่ในช่วงที่อ่าเรียกว่าไงเดียปรับปรุงอ่า
เออให้หายคิดถึง
renovate ตัวเองแล้วกัน
อ
อ๋อ
นะครับ
าใช
ดังนั้นหลาย ๆ ผล่งานที่กำลังจะออกมาเนี่ยก็ฝากพี่ ๆ สื่อนะครับ
ค่ะ
ใช่
อ่า
ติดตามได้
ค่ะ
ฝากเนื้อฝากตัวอีกรอบนึงนะครับ เป็นศิลปิน
หน้าใหม่
อ่ากลุ่มใหม่หน้าใหม่นะฮะ
ศิลปินน้องใหม่ฝากเนื้อฝากตัวด้วย
ฝากเนื้อฝากตัวฮะ
ค่ะ
แต่ประสบการณ์ไม่ใหม่
ประสบการณ์ก็โอเคอยู่
ต้องเรียนรู้จากเมื่อ
ได้อยู่
เมื่อกี้ขึ้นเวทีกับน้องต้าห์อู๋นี่ได้เรียนรู้กับน้องยุค
โอ
ยุคใหม่เย้อะเก่งมาก
อืม
เด็กยุคใหม่เขาแบบคล่องแคล่วเนาะ เขาแบบตึ๊ด ๆ ๆทำเร็วเราต้องเรียนรู้จากคนรุ่นใหม่
ความสามารถหลากหลาย
โอเคไหมคะขอบคุณ
ค่ะ
โอเค
นะ
โอเค
นะโอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวพี่ๆมอง นะคะอินเสิร์ตนะ